你好同学们สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะกลับมาพบกับเหล่าซือวาวาอีกแล้ว วันนี้นะคะเหล่าซือจะมาสอนในเรื่องของผลไม้นั่นเอง ภาษาจีนนะคะ พูดว่า 水果跟我一起读水果อ่า水果แปลว่าผลไม้ ตอนที่เราจะเริ่มเรียนเรื่องผลไม้ เดี๋ยวเราไปเริ่มนับเลขหนึ่งถึงยี่สิบพร้อมๆกันเลยนะคะ
一二三四五六七，八九十十一十二，十三十四十五十六，十七十八十九二十。现在我们知道一到二十，下次到你和我一起数。一二三四五六七，八九十十一十二，十三十四十五十六，十七十八十九二十。现在我们知道一到二十，下次到你和我一起数。
เป็นยังไงกันบ้างคะ ฟังเพลงสนุกสนุกจบไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนเรื่องผลไม้หรือว่า水果กันเลย ผลไม้ชนิดแรกที่เราจะเรียนในวันนี้คือคำว่าเซียงเจียว跟我一起读香蕉อ่ะเซียงเจียวก็คือกล้วยนั่นเองค่ะถัดมานะคะคือคำว่า ผูเถา ผูเถา องุ่นค่ะ ถัดมาเป็นรูปของเชอร์รี่ใช่ไหมคะ เชอร์รี่ภาษาจีนพูดว่า อิงเถา อิงเถา เชอร์รี่ ถัดมาคืออะไรเอ่ย อ่า บลูเบอร์รี่นั่นเอง ภาษาจีนพูดว่า ร้านเหมย ร้านเหมย บลูเบอร์รี่ อ่า ถัดมานะคะ หลายๆบ้านมีกันเลยนะคะ คือแก้วมังกรนั่นเอง ภาษาจีนพูดว่า หัวหลงกัว หัวหลงกัว แก้วมังกร ถัดมานะคะ คุ้นเคยกันเลย คือคำว่า ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ภาษาจีนพูดว่า หลี่จื้อ หลี่จื้อ ก็คือลิ้นจี่นั่นเองค่ะ อ่า ถัดมานะคะ เป็นสิ่งที่หลายๆคนชอบเลย เราซื้อก็ชอบเหมือนกัน อันนี้คือทุเรียนใช่ไหมคะ ภาษาจีนพูดว่า หลิวเหลียน หลิวเหลียน ทุเรียน ถัดมานะคะเป็นกีวี กีวีภาษาจีนพูดว่า หมีโหเถียว หมีโหเถียว กีวี อ่า นี่ก็คือมะม่วง มะม่วงภาษาจีนพูดว่า หมางกัว หมางกัว มะม่วง ถัดมาลูกสีแดงเลยคือแตงโม แตงโมภาษาจีนพูดว่า ซีกัว ซีกัว แตงโม อ่า ลูกเขียวๆไว้ตำส้มนั่นก็คือมะละกอ มะละกอภาษาจีนพูดว่า มู่กัว มู่กัว ถัดมานะคะก็คือโหลว่างจือ โหลว่างจือ มะขาม ถัดมาค่ะ จูจือ จูจือ ส้ม ถัดมาลูกสีชมพูน่ารักน่ารักเลย ลูกท้อภาษาจีนพูดว่า เถาจือ เถาจือ ลูกท้อ ถัดมาเป็นรูปของเสาวรสใช่ไหมคะ ภาษาจีนอ่านว่า ป่ายเซียงกัว ป่ายเซียงกัว เสาวรส ถัดมาคือมะพร้าว มะพร้าวภาษาจีนพูดว่า เย่จือ เย่จือ มะพร้าว นี่ถัดมาลูกสีแดงเชียว ภาษาจีนพูดว่า ผิงกัว ผิงกัว แอปเปิ้ล สุดท้ายนะคะ คือชมพู่ ภาษาจีนจะพูดว่า เหลียนอู่ เหลียนอู่ ชมพู่ อ่า เมื่อเราเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับผลไม้เสร็จแล้ว เราซื้อมีเกมสนุกๆมาให้เล่น เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
你好 สวัสดีครับมาพบกับพวกเรา Chinese for Kids เกมภาษาจีน เพราะว่าการเรียนรู้ภาษาจีนต้องสนุกกับพี่บันเทิง ถ่ายภาพภาษาจีนจากคำบอกเล่า คือภาพไหน มาเริ่มกันเลย
开始。
ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สาม ดีครับ
苹果，苹果。
จับเวลา คำตอบคือ ข้อสาม หวังว่าน้องๆจะตอบถูกกันนะครับ ข้อต่อไป ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สาม ดีครับ
蓝莓，蓝莓。
จับเวลา คำตอบคือ ข้อสองหวังว่าน้องๆจะตอบถูกกันนะครับ ข้อต่อไป ภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามดีครับ
火龙果，火龙果。
จับเวลา คำตอบคือ ข้อหนึ่งหวังว่าน้องๆจะตอบถูกกันนะครับ ข้อต่อไป ภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามดีครับ
百香果，百香果。
จับเวลา คำตอบคือ ข้อสามหวังว่าน้องๆจะตอบถูกกันนะครับ ข้อต่อไป ภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามดีครับ
椰子，
จับเวลา
椰子。
คำตอบคือ ข้อสองหวังว่าน้องๆจะตอบถูกกันนะครับ ข้อต่อไป ภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามดีครับ
西瓜，
จับเวลา
西瓜。
คำตอบคือ ข้อสองหวังว่าน้องๆจะตอบถูกกันนะครับ ข้อต่อไป ภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามดีครับ
芒果，芒果。
จับเวลา คำตอบคือ ข้อหนึ่งหวังว่าน้องๆจะตอบถูกกันนะครับ ข้อต่อไป ภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามดีครับ
蓝葡萄，蓝葡萄。
จับเวลา คำตอบคือ ข้อสามหวังว่าน้องๆจะตอบถูกกันนะครับ ข้อต่อไป ภาพที่หนึ่งภาพที่สองหรือภาพที่สามดีครับ
罗望子，罗望子。
จับเวลา คำตอบคือ ข้อหนึ่งหวังว่าน้องๆจะตอบถูกกันนะครับ ข้อต่อไป ภาพที่หนึ่ง ภาพที่สอง หรือภาพที่สามดีครับ
玫瑰苹果，玫瑰苹果。
จับเวลา คำตอบคือ ข้อสามหวังว่าน้องๆจะตอบถูกกันนะครับ หากชอบเราอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามกันด้วยนะครับ และวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี บ๊ายบาย